สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรกันบ้างคะ ถ้าเกิดคุณผ่านมาเห็นวิดีโอนี้นะคะ แล้วชื่อของคุณมีอักษรดังต่อไปนี้ค่ะ ลองตรวจชื่อตัวเองนะคะ ว่ามีตรงไหนในชื่อของเรามีอักษรดังต่อไปนี้กันบ้าง ใครชื่ออะไรพิมพ์บอกอาจารย์ด้วยนะคะ คุณนะคะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ 2 เรื่องค่ะ เรื่องแรกนะคะ เรื่องงานหรือเรื่องที่หวังอยู่ เรื่องที่คาดหวังนะคะ ธุรกิจก็ได้การงานก็ได้นะคะ ที่เป็นงานใหญ่นะคะ จะประสบความสำเร็จก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และเรื่องที่2นะคะ คือเรื่องการเงินค่ะ คุณจะได้เงินอย่างที่หวัง ถ้าคุณหวังเรื่องเงินก้อนใหญ่อยู่ หรือว่าหวังเรื่องโชคลาภ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรนะคะ ก็มีเกณฑ์จะสำเร็จในปีนี้ค่ะ เหลืออีกแค่ 6 เดือนก็จะถึงสิ้นปีแล้วนะคะ ระหว่างนี้มีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จ ใครที่ผ่านมานะคะ ฝากอธิษฐานจิตนะคะ ถึงปู่ฤาษีเห็นด้านหลังอาจารย์ไหมคะ อธิษฐานจิตกับปู่ฤาษีนะคะ เรื่องที่คุณหวังอยู่แล้วยังไม่ได้ รออยู่แล้วยังไม่ได้ ขอให้สำเร็จสมหวังทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมพิมพ์ชื่อของคุณ และพิมพ์คำว่าสำเร็จเอาไว้ที่ตรงนี้ด้วยค่ะ ส่วนใครไม่มีอักษรดังที่อาจารย์ว่านี่นะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่สำเร็จนะคะ ถึงคุณไม่มีอักษรดังต่อไปนี้นะคะ ก็ลองพิมพ์เอาไว้ก่อนว่าคุณมีอักษรอะไร เดี๋ยวคราวหน้าอาจารย์จะมาบอกให้ว่าอักษรอะไรนะคะ จะมีเกณฑ์โดดเด่นเรื่องอะไรอีก ติดตามไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ